ก็มาฮอดนะครับ ร้อยเอ็ดพี่น้อง โพนทองนะครับผม ช่วงนี้ครับเวลาอยู่ประมาณสัก 2 โมงนะครับ 50 แรงนะครับ ซอยนี้ก็หลายเครื่องแล้วนะครับ สี่ห้าเครื่องแล้วนะครับ โซนโพนทองพี่น้องนะครับ แถวบ้านคำแคนบ่ ต่อ หนองแค บ่ บ้านคำแค ว่าหั่นแถวเคยมาติดไหม 50 แรงนะครับ รอบนี้ก็มาสองเครื่องนะครับ เอาบักม่วงขึ้นไปแต่แซ่บซะ จัดบักม่วงบ่เฮา
คนติดเกียร์ด้วยเนาะ
เนาะ โอ้ย คนเลย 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 50 แรงนะครับ สีส้มเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ กุฉินารายณ์ก็สิมาอีกนะครับ เลาะๆ สิ้นเดือน ต้นเดือน หรือว่าสิ้นเดือนก็สิมากุฉินารายณ์อีกนะครับพี่น้อง เพิ่นก็โทรไปสั่งเมื่อวานนี่นะครับ กุฉินารายณ์แล้วก็โกสุมพิสัยนะครับผม แล้วพี่น้องคอยติดตามชมนะครับผมเด้อ นะครับ เรียบร้อยนะครับเด้อ 50 แรงนะครับ เหลือติดสติกเกอร์น้อยเดียวนะครับ 50 แรงสีส้มนะครับ นะครับ โซนทางนี้ก็หลายคันแล้วนะครับ เอาเสื้อ โก้ไปไหนอะ เขียนที่อยู่กับเบอร์โทร แจกเสื้อสองตัวคือเก่าพี่น้องนะครับ เป็นสีส้มนะครับ ชั่วโมงน้อยๆ กันแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะไปโพธิ์ชัยต่อนะครับ อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ กะบ่ทันแล้วนะครับ กะสิมากุฉินารายณ์อีกนะครับ กุฉินารายณ์อีกประมาณจัก 3-4 มื้อก็มาสิกุฉินารายณ์อีกนะครับ เอาสติกเกอร์มาติดให้เราอีกนะ เหล็กรางน้ำทั้งคันนึกเอาพี่น้องนะครับ ติดตั้งถึงหน้าบ้านนะครับผม อันนี้อ้ายเราก็เห็นไทยพี่น้องเราติดนะครับ สองสามคันแล้วนะครับผม สวยๆ เลยนะครับ สติกเกอร์นะตัว <coughs> กระบงกระบอกนะครับ อัดจระบีให้เบิดนะครับผม การเดินสายสวยงามพี่น้องเด้อนะครับ เอกลักษณ์ของเฮามีนะครับผม นะครับ ถ้าบ่มีอันนี้แสดงว่าแม่นอู่ไพฑูรย์นะครับเด้อ มันจะเป็นเอกลักษณ์แล้วก็นะครับ เพิ่มความสวยงามพร้อมนะครับ นะครับ เป็นไดสดชื่น ถอนบ่ ถอน มันแปลงใดเพิ่นถอน เพิ่นเป็นพี่น้องกันกับคันที่เฮามาติดปีที่แล้วเด้ คันอัน 50 แรงนะ นะครับผม เดินสายสวยงามนะครับ ตัวนี้นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ตามเบอร์โทรนี่นะครับเด้อ บ่ว่าอาจจะเป็นคีบ เป็นตัก เป็นแนวยกมันสองกระบอก กระบอกเดียวนะครับ ผานขุดมันนะครับ กระบะนั่งปลูก กระบะอเนกประสงค์นะครับ หลายอย่างหลายแนวนะครับผม สำหรับอู่เฮา เป็นไงอ้าย คือบ่ ถืกใจบ่แบบนี้ ถืกใจบ่ งามอยู่เด้เนาะ แต่ว่ามักสีส้ม ได้จัดสีส้มเนาะ มันค่อยเข้ากับตัวรถ เป็นไดเหล็กเหลือกเฮาคือบ่
แนวคอน เดี๋ยวบอกช่างคนดอก สิเฮ็ดแนวคอนนะ
แนวคอน โอ้ย ตาย เอา เดี๋ยวแนวสีมาให้ดอกครับท่าน สีใส่ผ้าโลดนะครับผม เหล็กรางน้ำทั้งคันนะครับ รูปทรงบาลานซ์เบิดนะครับ พี่น้องเด้อ นะครับ จัดทรงให้สวยงาม ให้มันกะทัดรัด แต่ว่าการใช้งานบ่แม่นบ่กะทัดรัดเด้อพี่น้อง รวดเร็วนะครับผม ใช้งานนี่ยกเอา ยกเอาเลยนะครับ คนตัดหัวมันบ่ทันหรอกครับผม
เฮ็ดมาเนี่ยครับ
ฮะ
เฮ็ดแนวตัด เฮ็ดแนวหัวมันมาเนี่ย
แนวตัก โอ้ย ตาย มีดปะขอซะแล้ว เอาไว้คนได้เฮ็ดมันให้คนนอนอยู่บ้าน เอารีโมทเลยเนาะ คือเฮาสั่งงานมันไปเฮ็ดเองโลดสูว่าสิ เฮาใส่คอมพิวเตอร์อย่างเดียว คือนั่งเล่นคอมพิวเตอร์อย่างเดียว ครับ นะครับผมพี่น้องเนาะ จั่งมาติดตามกันอีกนะครับ ไปคันที่สองต่ออีกนะครับผมพี่น้อง นะครับผม